Hello everybody วันนี้บานาน่าจะมาทำต้มยำไก่น้ำใสใส่ใบกะเพราคำแนะนำของ
วี ตาม
เอฟ ซีที่ซื้อมาเป็นตัวแบบนี้กล้วยก็จะเอามาทำความสะอาดที่จะขัดกับเกลือก่อนทุกซอกมุมขัดเสร็จก็นำมาล้างน้ำทำความสะอาดให้ดีๆดีๆอีกครั้งแล้วก็จะเอาน้องมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเพื่อนำไปทำต้มยำนั่นเองกล้วยจะหั่นทั้งตัวเลยนะคะยกเว้นแค่อกไก่เพราะอกไก่นั้นจะหั่นแล้วก็หมักเก็บไว้ผัดทอดจะหมักโดยใช้เบกกิ้งโซดาใส่ลงไปนิดหน่อย
ไก่ นี่ โดย พอ อืม อืม เอง ยก ไก่ อืม กล้วย เกลือ
น้ำมันพืช น้ำมันหอยพริกไทยดำป่นทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นหนึ่งคืน
และ คน แล้ว
ถ้ายังไม่รีบใช้ ก็เอาไปใส่ในช่องฟรีซเอาน้ำใส่หม้อขนาดกลางใส่ลงไปแค่ครึ่งหม้อก็พอตั้งไฟต้มน้ำให้เดือดส่วนเครื่องที่จะใส่ต้มยำก็จะมีหัวหอมชิ้นประมาณนี้
ก็ ใส่ ตั้ง เดือด หั่น
ไม่ต้องหั่นเล็กมากหั่นใหญ่ๆหน่อย
ไม่ หั่น
ส่วนมะเขือเทศก็จะใช้สองสีสีแดงแล้วก็สีเหลืองไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษสีมันน่ารักค่ะ
กล้วย สี ก็ แค่
เอาเป็นว่าใส่มะเขือเทศอะไรก็ได้พริกใส่สองเม็ดก็พอละอาริบบ่นว่าเผ็ดอีก
ค่ะ พริก เดี๋ยว
ใบมะกรูดใส่หลายๆใบไปเลยหาไม่มีก็เลยไม่ใส่ตะไคร้เอาไปทุบแล้วก็หั่นครึ่งสักหน่อยเนี่ยก็จะใช้เห็ดแชมปิญองนะคะ
ใบ ค่ะ ส่วน แล้ว เห็ด
พอน้ำเดือดแล้วก็เอาเครื่องที่หั่นเตรียมไว้มาใส่ลงไปทั้งหมดตามด้วยขนอต้มยำของไทยลงไปสองก้อนตามด้วยเกลือเพื่อความนัวเครื่องก่อนสักประมาณห้านาทีก็นำไก่ใส่ลงไปต้มต่อจากนั้นก็ต้มไก่ไปสักหน่อยจนไก่เกือบจะสุกก็เอาเห็ดแชมปิญองมาใส่ตามลงไปโอ้พอใส่เห็ดลงไปแล้วคือหม้อล้นมากเครื่องมันเยอะเกินเพิ่มความอูมามิด้วยผงชูรสนิดนึงเครื่องต้มยำที่มีขายในตุรกีใส่ลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความเข้มข้นจากนั้นก็ต้มจนไก่สุกในแบบที่เราชอบกล้วยน่ะจะชอบไก่ที่มีความเปื่อยหน่อยนะคะปรุงรสรอบสุดท้ายด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำเลมอนเพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวและขั้นตอนสุดท้ายจริงๆก็คือเอาใบกะเพรามาใส่ลงไป
ตาม ใส่ ตาม ต้ม แล้ว จาก แล้ว โอ้โห ก็ เพิ่ม นี่คือ ใส่ จาก คือ หา ลา และ ก็ ไป
ใบกะเพราจากสวนพิลีนั่นล่ะค่ะกล้วยเอามาแช่ช่องฟรีซเก็บเอาไว้กลิ่นไม่หายมากนะคะพอใส่ลงไปในต้มยำแล้วกลิ่นนี้ก็คือหอมสุดๆไปเลย
ค่ะ กลิ่น หา กลิ่น ไหน
ขอลองชิมรสดูหน่อยสิว่าจะเป็นยังไงพอชิมแล้วก็คือว้าวเป๊ะมากแซ่บเวอร์เหมือนคนทำรออะไรตักใส่ถ้วยเลยสิไว้จะตักใส่สองถ้วยนะคะกินคนละถ้วยไปเลยคือที่ตุรกี
พอ รอ สี่ กิน คือ เวลา
กินแกงกินซุปอะไรแบบนี้เขาจะตักกินถ้วยใครถ้วยมันค่ะแต่กล้วยก็ชอบนะมัน
เขา ค่ะ
private ดี
โอเค
ตักข้าวสวยร้อนๆใส่จานก็ไปรับประทานต้มยำกันเลย
แล้ว
สวัสดีครับวันนี้อาริฟกินต้มยำไก่
ต้มยำไก่ของโปรด
ต้มยำไก่
ของโปรดอาริฟ อาริฟชอบมากๆใช่ไหม
Yes อาริฟชอบมากๆใช่ครับ
อ่ะลองชิมดู อ่ะ ชิม
Before water.
อ่ะชิมซุปดูค่ะ ไง
mm, good good yummy. You cooking yummy.
อื
Water yummy.
ม พี่กล้วยอุตส่าห์แบบว่าเลือก เลือกเฉพาะชิ้นไก่ชิ้นไก่ให้อาริฟนะไม่เอากระดูก ว่าอาริฟไม่กินกระดูกและหนัง ใช่ พี่กล้วยก็ไม่กินกระดูก <laughs> พูดอะไรเนี่ย หมายถึงว่าให้เขากินง่ายๆไง อืม นั่นแหละ เพราะว่าอาริฟรักพี่กล้วย ไอ้ไม่ใช่
อาริฟรักพี่กล้วย
พี่กล้วยรักอาริฟ <laughs> พูดผิดพูดสลับกัน ใช่ อาริฟก็รักพี่กล้วยนั่นแหละ เอ้ย อาริฟชอบไหม
อาริฟชอบชอบมากขอว่าขอ
อาริฟกินโคลาอีกแล้ว มันเข้ากันเหรอ กับต้มยำไก่เนี่ย โคลาเนี่ย Can eat with cola ฮะ ต้มยำไก่ฮะ yummy yummy
I can eat everything.
อืม you like cola อ่ะโอเค
I want to eat
โอเค
Manta, right?
อือ
Mushroom.
เห็ดแชมปิญอง เห็ด เห็ด มันตาเห็ด
Mm.
What happened?
What what happened?
Good more before?
Yes, yummy, I like.
ความจริงอ่ะอาริฟเขาชอบแบบว่าเป็น มันจะมีสองแบบก็คือแบบน้ำใสกับน้ำข้น แต่อาริฟชอบแบบน้ำข้น แต่ว่ากล้วยชอบแบบน้ำใส chili ไหม
Mm.
spicy
Hot, hot.
อ่ะ spicy ไหม
No.
เพราะพี่กล้วยใส่ chili สองเม็ด พี่กล้วยใส่เม็ดเอ่อพริกสองเม็ดนะ เพราะว่าพี่กล้วยขี้เกียจขี้เกียจฟังอาริฟบ่นว่ามันเผ็ด อืม อืม แต่ว่ากล้วยชอบแบบต้มยำไก่แบบน้ำใส พวกต้มยำอะไรเงี้ยกล้วยชอบน้ำใส แล้วก็เลยขี้เกียจทำสองแบบ ทำแบบเดียวก็พอ แต่อันนี้เขาก็ชอบแหละ นะอาริฟ
What?
I say you can eat all two style
Mm-hmm.
but you like one style before uh come milk or coconut milk too one style again แต่กล้วยทำแบบน้ำข้นไม่เป็นอ่ะทุกคน
Yes.
ทำมาทีไรแม่งไม่อร่อยทุกทีอ่ะ เพราะว่าไม่ชอบกินด้วยอ่ะ ปกติต้องใส่กับเห็ดนางฟ้ามันถึงจะอร่อย แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีเห็ดนางฟ้า ได้แต่เห็ดแชมปิญองมา อ่ะเพื่อกินแล้ว ซดน้ำก่อน โอ้ยแซ่บหลายเด้ มีคนบอกว่าให้ใส่กับใบกะเพราเข้าไปด้วย คือกล้วยก็รู้แหละว่าต้องใส่ใบกะเพราลงไปในต้มยำน้ำใสอ่ะ แต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่มันไม่มีไง แต่ตอนนี้มีแล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปคือมันได้จริงๆ มันอร่อยขึ้นมาแบบร้อยเท่าอ่ะทุกคน เฮ้ย อืม ใส่กับเห็ดแชมปิญองก็โอเค ก็อร่อยเหมือนกัน อ่ะ เนี่ย เอาจริงนะกล้วยชอบแบบว่า ชอบกับเอ่อต้มยำไก่แบบเนี้ย ปีกไก่บนกับปีกไก่อะอร่อย แต่ว่า จะทำไงได้เราซื้อไก่มาเป็นตัวเราก็ต้องกินให้หมด ใส่ให้หมด ประหยัดด้วย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีต้องประหยัดเนาะ มา เนี่ยกล้วยชอบกล้วยชอบทำอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยเอาน้ำใส่แบบนี้แหละ เอาข้าวเอาไก่ใส่เรียบร้อยแล้วก็เอามาตักน้ำใส่อย่างเงี้ย คือมันต้องมีครบทุกอย่างอ่ะแล้วก็กิน เนี่ยเนี่ยใครเป็นบ้าง ใครชอบกินอย่างงี้บ้าง ไม่ชอบแบบว่า กินข้าวตามทีหลัง ต้องเอาข้าวมาใส่อย่างเงี้ยกับน้ำ เนี่ยใครชอบเป็นบ้างถ้าใครไม่เคยทำอ่ะลองทำดูนะ มันมันได้เลย มันอร่อยมากทุกคนเนี่ยอ่ะ เอาข้าวกับไก่ใส่ให้เรียบร้อยอย่างงี้ปุ๊บใช่ไหม แล้วก็ เอามาใส่ เอาไปตักน้ำ นี่ คือต้องทำเฉพาะแบบเป็นถ้วยของเราเรากินคนเดียวนะถ้ากินกับรวมกับคนอื่นไม่ไม่ได้นะ แบบนี้นะ นี่แล้วก็ โคตรฟินฟินมากเวอร์ อร่อยมาก เนี่ย กูชอบทำอย่างเงี้ยกับทุกทุกเวลากินแกงอะไรอะทุกอย่างเลย กินกับทุกแกง ทำอย่างเงี้ยอร่อยมากฟินมาก ใส่ไป เนี่ย เมื่อกี้ข้าวต้มมันเนาะ <laughs> อืม อืม มาทุกคนวันนี้ต้มแบบว่า นานมากแบบว่าดูเปื่อยมากปีกไก่เปื่อยมาก ดู แต่ว่าอันนี้ก็ขอ อันนี้ปีกไก่บน หั่นกระดูกหน่อย อืม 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 อย่างเงี้ยดู แล้วเลาะกระดูกออกมาง่ายมากทุกคนดู เนี่ย เดี๋ยวกินให้ให้ทุกคนดูนะแค่แบบว่ากินไม่เยอะนะ ว่าเดี๋ยวต้อง เอ่อขอไปดูซีรีส์จีนแนวตั้งเวลากินข้าวไปด้วยอย่างเงี้ยขอไปดูซีรีส์จีนแนวตั้งด้วย มีมีคนบอกว่าอยากให้กล้วยทำคลิปแบบว่า กินจนหมด ก็อยากทำอยู่นะแต่ว่า ความสุข ของกล้วยอะ เวลากินข้าวคือต้องหาอะไรดูไปด้วยอะ เนี่ยใส่ข้าวอย่างนี้ ความสุขเนาะหลายๆคนน่าจะเป็นแบบนี้นี่ใส่เข้าไปปึ๊บ ปั๊บ อืม เออ เวลาซดน้ำมันต้องมีเสียงแบบนี้สิมันถึงแซ่บเนาะ มันแซ่บอืม อืมอืมอืม ส่วนพวกนี้ เดี๋ยว ไปหั่นไปหั่นเองเดี๋ยวไปหั่นเอง <laughs> เดี๋ยวไปอ่าหลังกล้องหลังไมค์หลังไมค์ เดี๋ยวไปจัดการหลังไมค์ นะทุกคน อันนะทุกคน อืมอร่อยมาก โอ้ยอิ่มสุดๆทุกคนดู กระดูก น้ำซุปเหลือนิดนึง เกลี้ยงทุกอย่างค่ะทุกคนตอนนี้คือแบบว่า อิ่มมากเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายนะคะ <laughs>